ศูนย์รวมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเฟอร์นิเจอร์ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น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 
บุญปุด
ไป ก็ตรงนี้ก็เป็น ตลาดมือสองญี่ปุ่นเนาะมีอยู่สองล็อกตรงนี้กับตรงนู้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน ก็ประมาณอยู่ตรงกลางระหว่างตลาดปัฐวิกรณ์ใหม่กับเก่า ข้างปั๊มคาเทค
ใช่
ไปกันเลยเนาะ ไปค่ะ เฮ้ยเข้าไปดูกระเป๋ารองเท้า อยากกินน้ำส้ม <laughs> เอา <laughs> รองเท้าคู่ละ150ข้างในกระเป๋าเต็มเลยกระเป๋าหนัง
ภาคไทยปะหรือว่าซับ
น่าจะภาคกับซูเปอร์แมนที่กำลังเป็นข่าวภาคอยู่
แหม อะไรอ่ะ อันนั้นมันหนัง
ใช่
ภาพยนตร์
ใช่
เลย
หนึ่งคู่100สองคู่150
อืม ถ้าสามคู่อะ
อันนี้ อารมณ์ประมาณ ซินเดอเรลล่าเนอะต้องมาลองเอาว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อมีราคาบอก
ใช่ก็มี กระเป๋าข้างบน กระเป๋านี่ไฮล็อก
อืม
อ้าว
กระเป๋าอะไรให้ล็อกอ่ะ
ไป ข้างนอกมาข้างนอกข้างนอก
ช่วงนี้จะเล่นเล่นอะไรมาอาจจะดีเลย์นิดนึง
ไอ้ น่ารักมีจักรเย็บผ้าด้วย
เฮ้ย น่ารัก อันนี้มึงหล่อนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> หลอนไปหมดแล้วตอนนี้คนเยอะมากทุกคน ไม่เปิดไมค์อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
นี่เปิดไมค์ก่อน
เอา
ติดแล้วนี่ติดแล้ว
เออ
เครื่องประดับ นี่ เขาเปิดเพลงนี่นะขายของเก่าแล้วเปิดเพลงยุค90เนี่ยเก่าได้อารมณ์มากทุกคน ฮะ ก็จะพาเขาไปดูร้านแต่ว่าเพลงดังมากก็เลยเอาข้างนอกพอเนอะ ข้างนอกก็ดัง <laughs> ยังมีห้องน้ำ โอ้ยคนเยอะมาก ข้างในคนเยอะมาก
หืม
ไอ้น่ารัก
อะไรอยู่ในตู้อ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาลิงไง
ไม่มีชื่ออะ
จำไม่ได้ รู้ว่าลิงเฉยๆ อะไรที่มันตอบไม่ได้ก็อย่าถาม
ไม่รู้ไหม
เห็นไหมเห็นไหมคนเยอะมากเลยอะโยจะหลอนๆไปหมดแล้ว สุดยอด ตัวละ40 3ตัว100สนใจอยากคุยไหม
เทียบเลยอ๋อ
สนใจอยากคุยคุยได้นะ โอ้อันนี้เหมือนจะเหนื่อย นั่งหมดแรง คนที่คุยต้องมีความอดทนมากเพราะว่าข้างบนร้อนด้วยนะเต็นท์มันร้อน
บางร้านก็ดีนะ
เนาะแล้วคุย
เปิดพัดลมให้
กว่าจะเจอเนาะแต่ละตัวที่ถูกใจเนาะ
นี่
ไม้กอล์ฟเหรอ
ซื้อไหม ไปตีแบต
เฮียเอ้ย อุ้ยกระเป๋า น่ารักจังเลย ถุงสตาร์บัคก็มีนะ ตุ๊กตาเต็มเลยข้างในเป็นพวกนี้ก็มีนะของเล่นนั่นน่ะ อาร์ตทอย น่าจะมีนี่ด้วยวันพีซแต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะ ดูเสื้อผ้าร้านนี้ต่อ นี่บิกินี่25 บาท อันนี้20
อันนี้ผ้าเช็ดหน้า
พาเจน่าเนี่ย
ผ้าเช็ดหน้า
พาเจน่าวินเทจมากเลยนะ
ตอนแรกคิดว่าเนคไทไม่ใช่แฮะ
ใครอะไรสั้นขนาดนี้บ้าบอ อ่ะก่อนที่เพลงจะมาอีกไปทางนู้น <laughs> มีสูตรด้วยนะ ใครอยากทำอาหารมาซื้อได้นะ นี่เป็นสูตร
นั่นมันสูใส่
100 บาท
กำลังจะมาแล้ว
วัยรุ่นกับของมือสองมีของคู่กัน นี่100 บาท ทั้งร้านเขียนว่าทั้งร้าน
ถูกไง
100 เดียวซื้อได้ทั้งร้านเลย
ทั้งร้านถูก
ระวังโดนกระทืบ
ไม่ได้ขายเป็น แสนเป็นล้าน ทั้งร้าน
100 เดียว
ร้อยเดียว เฮ้ย
กกยกางเกงยีน
กางเกงยีนอ้าวเล่นเองแก้เอง
เฮ้ย นี่เสื้อยืดขอบก็มีนะตัวละ100 เดียวเองเนี่ย Uniqlo 35 บาท3 ใบ 100อะไรอะ3 ใบ 100
อะไรอ่ะ
เนี่ยเขาเขียนไว้3 ใบ 100
สามใบก็สามตัวสิ
เขาขายกระเป๋าหรือเปล่าตรงเนี้ย ข้างในเนี่ย100 เดียว Uniqlo แล้วก็อะไรนะ Gap อะไรยี่ห้ออะไรอ่ะ เลือกดีๆก็มีของดีนะจ๊ะทุกคน ดีงามมาก ยีนขาสั้น เหมือนจะ40 บาทหรือเปล่า
3 ตัว 100 ด้วยนะ
40 บาทเออ แล้วถ้า3ตัวถ้า4ตัวล่ะ
4 ตัว 120อะไรอ่ะ
<laughs>
จะไม่รู้ ต้องไปคุยกับแม่ค้า
เออ
เวลาเราคุยอะไร อย่าให้แม่ค้าได้ยิน
ใช่ถิ่นเขาไม่ใช่ถิ่นเรา
ใช่ เราอาจจะหนีไม่ทัน
<laughs> นะอันนี้50 บาท เดี๋ยวเราไปดูล็อกนู้นนะมีอีกล็อกหนึ่งที่เป็นของญี่ปุ่น ตรงนี้เป็นกาโต้ เจแปน ชอป
ตัวนี้สวยนะ
เพย์บอย แม่เว้ย
สวยจริง
ของเสื้อผ้าเยอะนะทุกคนเข้าไปดูได้นะ เราอาจจะไม่ได้ดูทุกซอกทุกมุมแต่ว่าของก็เยอะจริง ไปต่อทางนู้น
ใครมีโอกาสมาต้องมา
ระหว่างทางก็มีของขายนะ มหัศจรรย์มาก <laughs> ขยะ คนเยอะจริงๆ กุ้ยช่าย นี่ โซนต่อไปนี่กาโต้ เจแปน ชอป
โอ้ย
มีเบอร์โทรด้วย
อยากกินกุ้ยช่ายเดี๋ยวออกมา
ไป ดูดีๆสิ <laughs> คนเยอะไงอาจจะเจอคนรู้จัก
เอ๊ะ
ไหน เสื้อขาว
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะ
บ้าบอคอหอยพอก
เอาไปไหนแล้ว
สวยอยู่นะ
นี่อย่างมึงต้องใส่แบบนี้
โอ้โห
นี่ เดี๋ยว
เซ็กซี่เกิน
นี่
ไอ้
ดู
นี่ สวย
สวยๆเลย เอาจริงนะ ถ้าเกิดคนไม่แบบไม่ยึดติดอะไรของมันถูกแล้วก็สวย
วัยรุ่นต้องซื้อเต็มเลยแบบวัยรุ่นเดินเต็มเลย โอ้สวยมาก40 บาท เนี่ยอาหารตามสั่ง 20 บาท 20 บาท10 ตัวร้อย
เฮ้ย10 ตัว 100เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ตัว200
350ตรงนี้เป็นของแต่งบ้าน
โอ้ยกรอบรูปสวยเป็นจิ๊กซอว์
ใช่จิ๊กซอว์
เออ ต่อให้เราเรียบร้อยเลย นี่ราคาเท่าไหร่ ไม่มีราคาด้วย
48,500 บาท
48,500 บาท
พูดเล่น <laughs> กรอบรูปเต็มเลยอ่ะ ของแต่งบ้านเต็มเลยนะข้างใน
เออเนี่ย
วิเราไม่อยากเข้าไปเดี๋ยวทำของเขาล้ม
ใครชอบกาแฟซื้อไปติดสวย
ติดร้านกาแฟไง
ใช่ นี่ไง เห็นปะ อย่างเงี้ย65 650
อืม สวยๆเลยข้างในอะสวยมากเลย
อืม สวยสวยเยอะ
อืมราคาติดอยู่นี่
980นี่1,200
ข้างในของสวยๆเต็มเลยอ่ะ
งานศิลป์นะงานศิลป์มันมักจะแพง แต่คนชอบยังไงเขาก็ซื้อ สวย
ของเยอะมาก ตรงนี้เป็นจุดชำระเงิน อยากซื้อรูปแบบนี้ ไปติดแขวนไว้เต็มผนังเลยอ่ะแบบไม่ให้เหลือช่องว่างเลยอ่ะมันก็จะสวยนะ
อืม อืมสวย
กรอบรูปสีดำเท่มาก
เฮ้ย กล้องมันอ่ะใช่ไหม เออ
ไอ้
ภาพถ่ายกล้องก็สวย โอ้ยจานเก่าๆเพียบ
ถ้วยจานเต็มเลยข้างใน
อืม น่าเดินเข้าไปดู
เข้าไปสิเข้าไหม
แต่ก็ไม่รู้ซื้ออะไร
ไปทำของเขาล้มนะ
เออเสียว
ถ้วยจาน นี่ประเทศไทยอยู่ไหนเนี่ยทั่วโลกนี่ไงประเทศไทย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
Thailand อยู่นี่
มันหมุนได้ปะ อ๋อหมุนได้
อันนี้อินเดียนี่
อ๋อหมุน
Thailand
อืม สรรหาตาย
จิ๊กซอว์เล็กก็มี น่ารักน่ารัก กรอบรูป
ไปไหนไม่ ซื้อมาต่อแล้วก็ใส่กรอบรูปน่าจะดี ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นี่ ภาพสามมิติ
นี่สี่มิติ มีเสียงด้วยเป็นสี่มิติ
อันนี้เป็นเชิงกระจกเหรอ กระจก
ของแต่งบ้านเต็มเลยทุกคนมาเลือกดูได้นะถ้าใครสนใจงานมือสอง วินเทจก็มี แอนทีคก็มี ศิลปะก็มี ฝั่งนี้เสื้อผ้า 20 บาท เป็นเหมือนโกดังญี่ปุ่นมือสองเลยเนอะอยู่กลางตลาดปัฐวิกรณ์ระหว่างตลาดใหม่กับตลาดเก่า
ใช่ใช่
โกดังญี่ปุ่นอยู่ตรงกลาง สนใจมาเที่ยวกันได้ถนนนวมินทร์มินมินมิน
แสดงว่าคนญี่ปุ่นเขาแต่งตัวแบบนี้
เหรอ
ใช่ไหม
นั่นแหละประมาณนั้น
นี่แหละคนญี่ปุ่นก็ใส่สีนี้กัน
แล้วทำไมธงเป็นธงประเทศอะไรเนี่ย ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
อ่า
ธงอะไรเนี่ย
สหรัฐ
ไม่แน่ใจ ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยบอกให้เรียนหนังสือไม่รู้จักเรียน ก็เลยไม่รู้
เวลาครูสอนแล้วครูไม่ฟัง หลับอย่างเดียว
งานไม้สวยมาก
นี่ภาพสามมิติ
หอเอน
ดูภาพสามมิติสิ เห็นปะเนี่ย ดูเฉียงเฉียงสิ
เออใช่จริงด้วย
เนี่ย สวยนะ ถ้ามองเฉียงเฉียงก็รู้เลยว่าสามมิติ
เออว่ะ นูนด้วย
โคตรสวย
เสื้อผ้าเยอะมาก
เฮ้ยเสื้อขาว
เฮ้ย ลมอะไรพัด อย่าบอกนะ
ใช่ใช่ไหม
ฟ้าก็ครึ้มลมก็พัด ไปต่อดีกว่า น่ารัก
นี่แน่
ตุ๊กตาญี่ปุ่น หนึ่ง
เออ
นี่ธงญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ออกกำลังกาย
อืม
เฮ้ย ว่าไงล่ะซาร่า
เฮ้ย ยอดมากจอร์จโอ้พระเจ้าจอร์จ
ยอดมากเลยเจิด
ยอด ใครเกิดทันมั้ง
<laughs> 20 บาทหรือเปล่า
อันนั้นอะไรอะถุงน่อง
ใช่ ใช่หรือเปล่ามั่วซั่ว
ใช่ไหม
ใช่แหละ ถุงเท้า คนเยอะมากเลยโซนเสื้อผ้าเนี่ย
นาฬิกานาฬิกานาฬิกา
กระเป๋าเหรอกระเป๋ายีนผ้ายีน
นาฬิกาแขวนเต็มเลย
เข็มขัด อันนี้50 บาท
เฮ้ยเข็มขัด50 บาท
ลมมาแล้ว
มองหน้าชะงักนะ ก็ยังเดินคนต่อ
ฝั่งนู้นมีเสื้อยืดเต็มเลยอ่ะ ว้าว เสื้อยืด ประมาณนี้เนาะ ป่ะ นาฬิกา
มันเป็นการสร้างกระแสโดยที่เราไม่ต้องโปรโมท ทำอยู่สองครั้ง
สวยมาก สุดยอดมาก เห็นไหม ข้างในเต็มเลย ดีงามมาก คนเยอะมาก ของก็เยอะด้วย ประมาณนี้เนาะ
ภาพนี้น่ารัก
ไอ้น่ารัก
เออ
PTVK Grand Market
เออ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็สนใจมาเที่ยวกันได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไป
เอา น้ำตาล
เอา
เอาวะ เอาแก้วเล็กนะ แก้วเล็กสองแก้วหรือว่าจัมโบ้ไปเลย
เอาเล็กสองแก้ว
เอาแก้วเล็กสองแก้ว ตรงนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
เกงยีนหมวก แถมให้ท้ายคลิป ของเยอะมากเลยเนาะริมถนนก็ยังเยอะอยู่ รองเท้า ต่อได้
รู้สึกที่สวนน่าจะมีขาย
คนเยอะเนาะ
ใส่ได้จ้าลองได้นะคะ ใช่พี่อันนี้ของฮัลโหลโปโล
คุ้มแล้ว
ยืมตัดแถวนี้ก่อน
<laughs> โทรศัพท์ใช้ได้ด้วยนะ
ดูเลยครับพี่แรม6 กิกรอม128ครับ ของใหม่ครับขายราคามือสอง
<laughs> เออ
9 บาท